ดูสิคะเพื่อนๆ บ้านพี่สาวน่าอยู่มากๆ นี่อยู่เยรมันนะคะเนี่ย
เหมือนกับไทยเลยจ้า
บรรยากาศดีมากๆเลยนี่มีต้นเชอร์รี่ด้วย โอ้ย
หวานอร่อยชื่นใจเก็บจากต้นสวยๆ
ลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย อุ้ยอันนั้นนะกิ่งนู่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นโว้ย
เก็บจากต้นสวยๆ
ที่จริงมันถึงเวลาเก็บได้แล้วเนี่ย
มีพ่อหนึ่ง
โอ้หนูไม่มีมือเก็บ ดูค่ะเพื่อนๆมีดอกบัวด้วยริมคลอง มีแอปเปิลด้วย แล้วก็ลูกอะไรนะ Johannisbeere นะ ภาษาเยอรมันเขาเรียก Johannisbeere แต่ไม่รู้มีลูก Pflaumen ด้วยนี่ อันนี้นะคะ ตอนมันเนี้ยมันเปรี้ยว เราเอาไปแทนเป็นมะปรางได้ไหมอ่ะ เราเอาไปดอง
ได้
ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีม่วง เราเอาไปทำเค้กอร่อย
อร่อยแต่แม่
เออ ใช่ แล้วมาดู อันนี้ต้นองุ่นค่ะ แล้วนี่ก็คือ Johannisbeere อุ้ยดูสิ แกต้องใส่ตะข่าย เพราะว่านกมันจะมา
แมลง
นกมันจะมาจิ้ม
เหรอ
ดูนี่ บักแอปเปิลน้อยอุ้ย
นี่แอปเปิ้ล
นี่เพียบเลย อันนี้ใส่อันนี้แอปเปิลแดงเนี่ย ดูค่ะเพื่อนๆ บ้านพี่แกแบบน่าอยู่มากเลย มีแต่ผลไม้แอปเปิลเอ่ย
ร่มรื่นดีจัง
ร่มรื่น ริมแม่น้ำด้วย
อยู่ริมแม่น้ำ
มีสระว่ายน้ำอีก ปลูกผักด้วย อุ้ยสงสัยในนั้นเป็นไอ้บ้านแตงกวาแกแน่ๆเลย
เออ
อันนี้ต้นองุ่นนะคะเพื่อนๆ
บ้านแตงกวา
ดูเล็กๆน้อยๆน่ารัก บ้านแตงกวา
อันนี้ต้นอะไรนะ
หนูก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร นอนสบายด้วย ตรงนั้นก็นอนได้ เดี๋ยวมาแอบนั่ง ดูสินะแอบนอนเนี่ยนะกับโดเรมอนอ่ะ
อันนี้พี่นอนอันนี้พี่เวียนหัวเหมือนคนเมาเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นคุณเลย
เอ้า
ใช่คนอื่นเขาใส่ชุดสวยๆทำไมคุณใส่ชุดว่ายน้ำมานั่งวะเนี่ย
เอาเขาคนอื่นเขาอิจฉาเยอะ
อาเจ
อะไร ได้มาแค่เนี้ย
โอ้มันขึ้น
เออ
มันเพิ่ง
มันเก็บได้แล้วนะ
กำลังสีนี้ยังรออีกหน่อย
หวานหวานเจหวานหวาน
อ้าวเฮ้ย